สวัสดีค่ะ สำนักแรงงานสัมพันธ์ ขอประชาสัมพันธ์ การประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ 4 ประจำปี 2563 ค่ะ
วันอังคารที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 นายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ โดยมีผู้แทนสำนักงานกฤษฎีกา ผู้แทนสำนักงานอัยการสูงสุด ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ อนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านแรงงานสัมพันธ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักแรงงานสัมพันธ์ เป็นอนุกรรมการและเลขานุการ เข้าร่วมประชุมโดยมีเรื่องพิจารณาดังนี้ ข้อพิพาทขององค์การสะพานปลา กรณีลูกจ้างกล่าวหาองค์การสะพานปลากระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ พ.ศ. 2543 มาตรา 35 อนุ 1 และข้อหารือเกี่ยวกับการกำหนดเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษหรือเงินอื่นทำนองเดียวกัน ตำแหน่งด้านพัสดุ ของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ซึ่งคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ จะได้นำเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป
จบการรายงานข่าว อุษา แสงฉาย รายงาน